สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Mothzeralla เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับเกม Ryse Son of Rome เหมือนเดิมนะครับ ก็มาต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ ก็หลังจากเรา รอดตายมาจาก การถูก พวก บิโตนหรือบิเตนเนี่ยถีบตก จากสะพานมานะครับ ก็รอดชีวิตมาสุดท้ายเรากลายมาเป็น ดามิคิสนะครับ
Carry my son swiftly to the underworld. Do not make him suffer any longer. He does not deserve to die. Spare him the pain.
เราบอกเลยว่าประชาชนของเรานี่ มีแต่ทุกคนนี่จิตใจห่อเหี่ยวลงทุกวันทุกวันเพราะ เกิดจากฤทธิ์สงครามนี่แหละครับ บอกเลยว่าสงคราม ไม่ใช่ทางออก ไม่ใช่ทุกคำตอบ สงครามไม่เคยดีเสมอครับ ไม่เคยดีต่อฝ่ายใด แม้กระทั่งฝ่ายเราเองก็ตาม ไปครับ ไปกันเลย มีอะไรให้เก็บ ไหม
I beg you. Punish those Praetorians who hung my brother. I beg you! Take them all, drown them and their loved ones in the Tiber.
มีแต่คนพร้อมที่จะ เฮ้ย อะไรป่ะ พร้อมที่จะ จัดการ ไอ้จักรพรรดินีโอ เพราะมันคือตัวต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมด เฮ้ย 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 ตกใจ เอาลงไปดูก่อน ฮึบ ตัวนี้ยังไม่มีอะไรก็ขอสำรวจหน่อยนะครับ ยังไม่ตึง โอเค ไปกันต่อเลย ดู ตอนนี้ทุกคนมีพร้อมที่จะ ไฟกับ จักรพรรดิของเราแล้ว ไอ้นีโอตัวแสบ ไอ้เวน เจอกูแน่ เดี๋ยวมึงได้รู้ฤทธิ์ บุตรแห่งโรม ที่มีนามว่า มารุส ไหนวะ เฮ้ย ไป
Praetorians! What's this then? Valiant hero? Battle-scarred veteran of the campaigns?
ไอ้เหี้ย
Drop your swords, or I will kill you where you stand. Get him!
เฮ้ยโอ้โห
Don't let him talk to you like that!
โอ้ยเก่งเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ย
Yeah, that's it!
มันก็ เป็นพวก
Teach that little shit a lesson!
หมารับใช้ อยู่ดี เฮ้ย เฮ้ย ก็เป็นได้แค่หมารับใช้นั่นแหละพวกมึงอ่ะ เฮ้ย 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 ไอ้พวกหมารับใช้ส้นตีนหมานีโอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งสองช้อน ไอ้สองช้อนเลยสองช็อต เออ เออ ตายแล้วจะตายแล้วโอ้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าทำฉัน เฮ้ย เฮ้ย จะตามให้ได้สักตัวขอสักตัวหนึ่งก่อน เฮ้ยโหมึงก็เก่งขึ้นเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงต้องตาย เฮ้ย ตายซะไอ้เวร
What the? Is he dead?
ไอ้พวกหนอน
Kill that mongrel!
ไอ้พวกหมา ข้ารับใช้ขี้ดากเอ๋ยเฮ้ย วิ่งมากูจับทางได้หมดแล้วเว้ย เฮ้ย ไอ้วิโรเสร็จหมู เสร็จหมูอยู่แล้ว ไม่มีโลกก็หมูแช่ตู้อยู่แล้วพวกมึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอดแน่ เฮ้ย ไอ้พวกนีโอ มึงรับใช้ผิดคนแล้วกูบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงไม่ยอมมาอยู่ฝั่งกูเอง
I'll get reinforcements!
โอ้ แม่งยังไปอีก ไปไหนวะ
Oh, thank you.
ไปได้ไหม
Thank you, Centurion.
วันหลังก็ระวังนะ ไป มีทหารของนิโอเฮ้ย มีอะไรไหมไม่มีช่างมัน ไม่สำรวจแล้ว ตกหล่นอะไรช่างมันแล้วกันครับ เอ้ ติดนิสัยวะขอโทษครับท่านผู้ชมขอสำรวจหน่อย ติดนิสัย เฮ้ยตกหล่นฉากปะเนี่ย มีผีไหมเนี่ย
Sir!
เฮ้ย
A legionary murdered Atticus and Janus! Someone's in there. You two, take a look.
เฮ้ย มึงไม่เห็นจริงอี
Nothing. Get back to your post. Yes, sir.
โอ้โห ขนม้า โดเดขนาดนี้มึงไม่เห็น
I'm gonna have to stay off the streets if I want to avoid trouble.
ไม่เห็นก็ดีเราจะได้รอด ไป มึงไม่เห็นกูก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน เก็บของครบ
There's a rogue soldier on the kill, and we're going to find him. You! Murdering scum! Come on, lads!
เฮอรี่ กูเป็นฆาตกรไปตอนไหนเนี่ย
Drop your weapons! Yeah!
เฮ้ย กูไม่ใช่ฆาตกรแต่กูจะมาฆ่ามึง เฮ้ยให้รู้ไว้ว่า คนที่จะฆ่ามึงคือมาริอุสผู้นี้นี่เอง เฮ้ยอ่ะ ตัดขาและแทงขาซ้ำ เฮ้ย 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 ลอยไปดิ เฮ้ย จะตายดีไหม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เฮ้ย อยู่นี่เว้ย กูอยู่นี่ ไม่เห็นกูเหรอเฮ้ยเฮ้ย จะตายดีไหมเฮ้ย เฮ้ย ตายดีๆไหมเฮ้ย ไป ไปต่อเลย part นี้ก็ยังเป็น part ที่ดุเดือดเหมือนเดิม ดุเดือดทุก part มาเนี่ยดูทรงแล้วโอ้ย เฮ้ย แปลกๆนะนี่ มีเครื่องธนูด้วย กูอยู่นี่ไง
Up there! Take cover!
Take cover อะไร Take cover อะไร ยิงกูเหรอ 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 ยากหน่อยนะน้องชายในเจล ไหนวะ โอเคเสียงเพลงไปแล้วเท่ากับไม่มี ไปกันต่อ ไป ไปสำรวจนิดนึง ติดนิสัย เล่นเกมทุกเกมต้องสำรวจเสมอเผื่อมีของ เฮ้ย
Stand down!
ไอคนพูดอยู่ไหนวะ
Stand down or die!
Stand down? Just who do you think you are?
เฮ้ยอือ
We are Praetorians!
เออมึงว่ายังไงนะมึงเป็นอะไรนะเออ เฮ้ย เออเออ เออปาดคอให้รู้ว่าคนนี้หล่อ ไปไหนต่อ
In the plaza!
โอ้โหยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีกเหรอฮะด่าหน้ามาให้หมดเลยพวกมึงอะ
Fight! Good! Me too!
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะ เยอะ อุ้ย เอามึงก่อนเลยมึงไม่มีโล่ไอ้มีโล่ไว้ที่หลัง แทงซ้ำให้รู้ว่าคนเนี้ยหล่อหล่อแม่งทุกอย่างเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขยันโวยวายกันจริงไว้พวกมึงเนี่ยฮะโวยวายให้มันได้ไร เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังเว้ยฮะ เห็นไหมว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ตายไปซะ เฮ้ย ไปไหนต่อโอ้ยเดือดมาก ไป ส้นตีนพิทักษ์โลก ขอยืมคำพี่เบหน่อย ไปกันต่อครับ เอ้ยตรงไหนก็มีแต่สงครามสงคราม เอ๊ะไปไหนต่อวะ ปีนลงเหรอ อ่ะ อ๋อปีนขึ้นนี่ โอ้ เราก็คิดไปไกลไป อย่ามัวแต่เสียเวลา เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ โอ้โห
59! How many more?
About 100 or so.
โอ้โห โอ้ย
Up on Via Augusti, someone drew Nero's face on a horse's arse.
ศพมึงก็บิดเบี้ยวเกิน
Not a good idea. Talk about collective punishment.
โอ้โห
We're burying the whole street.
เน่าจัด ศพล่าสุดที่ทิ้งโอ้โหนอนบิดเบี้ยวท่าสวยเหลือเกิน น่าไปเป็นยิมนาสติกนะเราเนี่ย คงได้ทีมชาติเลยแหละ ไปกันต่อครับ ศึกนี้ยังอีกยาวไกล <coughs> มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย เฮ้ยอ่ะ อ๋อตีได้ด้วยเหรอ โอ้แล้วกูพลาดมากี่ถ้วยแล้วเนี่ย
There's no clean water, no sanitation, no bedding.
ผู้คนเครียดจน
What food? I have to beg for it.
เลือกที่ จะ
Are you lost, stranger?
อะไร
No. I'm home.
Not like you remember it, though, eh? Nothing is in Rome now.
เฮ้ย หาเรื่องเหรอ พวกคนเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองเพราะไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้ว ทุกอย่างมืดแปดด้าน แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า เชื่อผมเถอะครับ การที่เรามีชีวิตอยู่ ดีกว่าเราฆ่าตัวตายโดยทิ้งคนข้างหลังไว้ให้เสียใจนะครับ ที่ที่พ่อกับแม่มาเจอเราใน part 2ถึงน้องสาวที่ไม่ทันได้พูดก็ได้ตายไปแล้ว
You see, Marius, it's not always in distant lands that our greatest enemies lurk.
Who are you? Why did this happen? My father was a hero of Rome.
Your father was a great general and a popular senator. Too popular, perhaps. The emperor is a jealous man. A petty man. Your father lived to serve Rome. Emperor Nero serves only himself. He seeks power for the sake of power. He believes himself a god. A cold wind from the north whispered poisonous words in the emperor's ear. Your father and other like-minded men wanted to return Rome to its people. So the emperor had them murdered. After all, that is what emperors do. The spoils of his greed were divided between his sons, Basilius and Commodus. He lavished upon them great powers and responsibilities for which they were unworthy. Rome is failing its children, Marius. You are a vital piece in the game of man. And you, like all of us, have a role to play. Damocles, spirit of vengeance. The fate of the empire is in your hands. Save Rome. Save Rome from them.
เธอก็ทำหน้ากากแล้วเว้ย
I needed entry to the Emperor's tournament. This could be granted by just one man, so I paid him a visit.
Damocles?
I come for the tournament.
Ah! <laughs> You're a gladiator. <laughs> Oh. The mythical armor is a fine touch indeed. You gave me quite the Only the most skilled fighters can enter the tournament. Let me see if you fight as well as you dress.
มาแล้วกูยังต้องมา เปิดศึก battle อีก ดีจริง
Three executions, please! In case you aren't clear on the rules.
เฮ้ยฮ่าเฮ้ย
Backstabbing, cock punching,
โอ้คือ เดโมเคียสรู้จักไหมเฮ้ย
eye gouging, poison blade!
กูมาอุ้ย
Do them all! I don't care.
อุ้ย
Kill or be killed. Just make it a spectacle. And please, I beg you!
เก็บไปหนึ่งเหลืออีกสองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ระดับเทพไปได้น้อง เฮ้ย อะไรฮะหัวเราะอะไรกันเฮ้ยไม่เคยเห็นคนหล่อเหรอเฮ้ย จะตายดีไหมฮะ กูนี่คือนักรบระดับเทพฮะเทพเจ้าส่งมาให้กูเป็นผู้ล้างแค้น ล้างแค้นทุกคน
Oh my.
ที่ทำไม่ดีกับโรม
This is unexpected. I think my brother Commodus may have a contender here. Bravo! This just keeps getting better. <laughs> Bring on the next act! A champion of the arena, all the way from Batavia.
ยังจะมีอีกเหรอ
Justinius!
Watch yourself. This one is serious.
What yourself เหรอฮะ จะตายดีไหม ส่งมาแค่ไหนกูก็จัดการพวกมึงได้หมดแหละ ด่าหน้ามากี่คนกูก็ไม่เว้นหรอกเฮ้ย สกคอสกคอ เหลือมึงคนสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย กูอยู่ข้างหลังเว้ย
You, sir, have the potential. You're wonderful.
ฮ่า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  ฮ่า
Now let's spice it up a bit. For our next act, we welcome two champions, Romulus and Remus, the killers of Carthage. And let's not make it too easy for you, Damocles.
โอ้ โหไอ้นี่
Loose the Impalers.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งมีหลายดอทว่ะ หลายดอทคืออะไรหลายดอก เฮ้ย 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 หลายดอกนักเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีนะแม่งเข้าทีละตัวสองตัว กูตายเนี่ยเอ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูก็เอาบ้างเฮ้ย กำลังจะบอกเลยมึงแม่งมาคู่เลยหาทีนี้ เฮ้ย พลังดาบสิบศอก เฮ้ย แค่นี้กระจอกเว้ยน้อง
Bravo! Bravo! That was scandalously fun. Scintillating. Come, meet me in my quarters. You want to fight for your emperor? And you shall.
จะพากูไปไหนเนี่ย โอ้
Here is your scroll of entry. Don't lose it. You've transformed killing into an art form. I, however, express myself in different ways. Here is some of my more recent work. I've just completed the final <clears throat> embellishments. It's a gift for my father, the Emperor. It's an amazing piece of work, if I may say so myself, containing a hidden surprise. A small compartment inside the head that will make it cry the finest white wine to symbolize his great love for the Empire. Though I suppose it could be made to cry anything, really.
Anything?
สมควรตาย
Blood. So much blood. Grey mountains drag down the Senate. The streets of Rome will run red. Red with blood. I've seen you in my dreams. Cut me loose if you wish to know your future. Fallen hero of Rome. Spirit of vengeance. Damocles. Damocles.
Damocles. Damocles shall be slain by the great General Marius. And that general shall be slain by Damocles. But Emperor Nero, he can only die by his own sword. You cannot kill him.
Commodus was next. Here at the Colosseum, he would show all Rome his great victories and claim our deeds as his own. Now I would earn the right to fight him and cut this poison from the heart of Rome. I would have my vengeance.
โอเค ก็บอกเลย part นี้ก็ดุเดือดนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะสั้นนิดนึง แต่ก็ในว่าจบแบบนี้ก็ต้องตัด part แล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ จะได้ติดตามดูคลิปใหม่ๆของพวกเรา โดยพวกเราก็มี 3 คนนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปเดี่ยวของพวกเรากันด้วย ถ้าอยากติชมอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ